เกษตรมุกอ่อน วันนี้กิวิมีผลิตภัณฑ์นวัตกรรมดีๆ มานำเสนอพี่น้องชาวเกษตรกร ในยุคที่ปุ๋ยขึ้นราคาเช่นนี้ ไปชมกันเลยครับ แป๊บนะ
หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บ จุลินทรีย์แข็งแรงประสิทธิภาพสูง เพาะเลี้ยงและพัฒนาในห้องปฏิบัติการ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านจุลินทรีย์สำหรับการปลูกพืช ใช้งานง่าย ไม่ยุ่งยาก ช่วงนี้ปุ๋ยแพง ไม่รู้จะแก้ปัญหากันยังไงใช่ไหมล่ะคะ ต้องใช้วิธีธรรมชาติเลย ให้จุลินทรีย์ไปช่วยปรับปรุงดิน ช่วยย่อยสลายสารเคมี ปุ๋ยเคมีที่อยู่ในดิน ให้กลายเป็นธาตุอาหาร ให้พืชนำมาใช้ได้อีกครั้ง และเกษตรกรก็รู้ดีว่าจุลินทรีย์ดีต่อพืชและดินมากแต่ไม่แข็งแรงและตายง่าย แต่ทุกคนคะ หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บเป็นจุลินทรีย์ที่แข็งแรงและมีประสิทธิภาพสูงมาก ทั้งทนกรดเข้มข้นและทนความร้อนได้ถึงร้อยองศาเชียวนะ เรื่องย่อยสลายปุ๋ยเคมีที่ตกค้างสะสมในดินเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ได้โม้นะคะ อยากบอกว่าใช้งานง่ายมากจริงๆนะ แค่ฉีกซอง ใส่น้ำและผสมกากน้ำตาล มีสองสูตรด้วยกัน คือ หนึ่ง สูตรเข้มข้นเพื่อปรับสภาพดิน สูตรนี้ใช้น้ำแค่สองร้อยลิตร ผสมทิ้งไว้เจ็ดวันนะคะราดหรือฉีดพ่นที่ดินให้ชุ่มๆเลย จะช่วยย่อยสลายสารเคมีได้ดีมาก แต่ห้ามนำไปฉีดใบนะ เดี๋ยวจะเฉา และก็ต้องฉีดห่างกันอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ด้วยนะคะ สอง สูตรบำรุงพืช สูตรนี้ใช้น้ำห้าร้อยลิตรนะคะ ผสมทิ้งไว้แค่สองชั่วโมงหรือว่าหนึ่งคืนก็ได้ตามสะดวกเลย นำไปฉีดพ่นที่ใบและลำต้น ช่วยตรึงธาตุไนโตรเจนในอากาศ ทำให้พืชเขียวสวยด้วยธรรมชาติ ฉีดพ่นทุกสองสัปดาห์ หรือเดือนละครั้งก็ได้นะคะ ที่สำคัญมีข้อต้องห้ามในการใช้ด้วยนะคะ ห้ามผสมรวมกันกับผลิตภัณฑ์อื่น เช่นยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าหญ้า เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพของทุกตัวลดลง แต่ใช้ร่วมกันได้นะ ไม่มีปัญหาเลย ห้ามเติมแป๊บซองใหม่ เพิ่มลงไปในถังเดิมที่เคยผสมไว้แล้ว ต้องใช้ให้หมดถังทุกครั้งนะคะ ห้ามฉีดพ่นห่างกันน้อยกว่าเจ็ดวัน เช่น สามหรือสี่วันฉีดอีกครั้งไม่ได้นะ ต้องห่างกันเจ็ดวันก่อนถึงฉีดได้นะคะ เห็นผลดีขึ้นจริงๆภายในเจ็ดวัน ยืนยันด้วยรีวิวเลย หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บลงแปลงจริงกับเกษตรกรตัวจริง ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใช้แป๊บแล้วผลผลิตดีมาก แป๊บคุณค่าเคียงข้างเกษตรกรนะคะ ทุกคนใช้แป๊บจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
สนใจผลิตภัณฑ์นวัตกรรมแป๊บ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องคำอธิบายหรือฝากคอมเมนต์ที่ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทางเลือกทางรอดของเกษตรกร